สวัสดีครับสวัสดีครับผมพอก็ออฟฟีเบิ่งอีสาน ชาแนลคือเก่าล่ะพี่น้อง <coughs>
โอ้ยอีสาน ชาแนล
ตกพูดอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้
มึงอย่ามั่วเด้อมึงอย่ามั่วเด้อ
ตกพูดอีกแล้ว อยู่กับเสียร่างครับผม สวัสดีเสียร่างครับ
ออกคลิปอีกบ่ ปาดก้นแล้ว
ออกคำแน่จังหน่อยมื้อนี้ครับตกพูดคำแน่จังหน่อย
เอาทุกอย่างไง
เพื่อสิว่างร่วมกันได้พี่น้องโอ้ยเบิ่งเนี่ย
ย่างดีอยู่ ย่างดีเฉยเลย
เบิ่งเนี่ยพูดละ500พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเอากระสอบมาใส่รถ
มีแต่ตีน
นี่เอากระสอบมาใส่พี่น้องเอ้ย
ตีนก็ดู
เนี่ยกระดูก โอ้ยอยากคำเนี่ยพี่น้องมืด เสียร่างเสียร่างไม่ได้ครับ
บ่อยู่นี่
สุดยอดเพิ่นว่า เก็บปูมือป่ะครับ
มือไข่มือล็อก
ยกปูมือแกแดนี่เก็บปูมือบ่
เดี๋ยวมาเอาตอนนี้ เห็นคนว่าเห็นผี แปดเลย ปาดแล้วบ่
แต่กี่นะ
ปาดไปแล้วของไก่ปาดบ่ซุ่มให้แม่ท่านปาดเด้
ยังปูปาดจะปวด ตะกี้ว่าถามหาผีแก
เอ้าโยนเราบ่ลุงกือ ให้ปาดได้ไหมยัง
ปาดอยู่ปาดเอาไว้เลย
ปาดมาพอแห้งเขาปาดพอแห้ง
ไปปาดมาแล้วนี่หั่นเขาบ่ได้ปาดตอนน้อยดิ
บ่มาไว้พี่
ให้ไปเลย
เบิ่งเนี่ยงามๆพี่น้อง
ตอนน้อยก็สิคิดเอาดอกบ่เป็นหยังหรอวะ
ครับผม ตับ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  ตับหวานครับตับหวาน
หมดแล้วยันมันอันบ่ได้อันมองงามๆบ่สิตอนนะ พูดละสองตอน
ครับ
ผู้ได้หำต้น
ผู้ฟันดูกับฟัน พาหัวแบ่งกันคือเก่า อันนี้ได้ใส่พอยังดีได้ใส่พี่น้อง
ผู้ปันเอาก้อนหำต้น
พระองค์
กันปันบ่ครึ่ง บ่ยกไปหั่นแม่นบ่
มาเลยพี่น้องเด้อทางเมืองนอกเมืองหน้าก็ได้
สี่
เนี่ยพ่อกองชุมพลอยู่
อันนี้สิมันเหรียญไม่ปาดเลยดิ ที่จะขาดไม่กินน้ำมัน
ไปปันนั่นกินน้ำผู้ปาด
จับเล็บให้น้ำเอาเล็บพร้อมบ่
พ่อเฒ่าเจ้าย่านมันก็ดี
เดี๋ยวเนี่ยมันจะไหน
ฮะ ฮะ
โอ้ยบ่ใส่นี่ดิ
ใส่ใส่เอา
ใส่พูดไหม
เอาเดี๋ยวเอาจำแก้วมามับโยเพียไปใส่เนาะ
เดี๋ยวใส่พูด
ผู้หนึงจำแก้วมามับโยเพียไปใส่สั่น
ใส่บ่
ถือถ้วยมาตัวเนาะ
มันเป็นใส่ดี
โอ้
เขาไปทางในบ้านจักจะเขาไปอยู่มื้อนั้น
เอาผู้แบ่งครับพี่น้อง เบิ่งผู้ปั่น เอา
มึงก็ถิ่มใส่ได้ไหม
บ่ว่าง มือบ่ว่าง
โอ้ย กูก็สิจื่อได้บ่ปานนี้มันอยู่
มาไว้ก่อน มาก่อน ไป ไป อันเนี้ยก่อน
มันมาสวนกูหลายทาง มันจื่อบ่ได้
พวงมาลัยบ่
พวงมาลัย
หลายเด้อ หลายเด้อ เลี้ยวก็เลี้ยวไป บ่หลายก็เลี้ยวไป
วิธีแบ่งพูด เอาง่ายๆเลย บ่ต้องไปชั่งน้ำหนักน้ำหนักดอก นี่
โอ้ย เราเบิดล่ะ ข้าวเดียวนี่
นี่